เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยซื้อกาแฟรถเข็นข้างทางราคาแก้วละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท และหลายคนน่าจะมีคำถามว่าร้านกาแฟรถเข็นข้างทางขายกาแฟแก้วละ ยี่สิบ บาท จะมีต้นทุนและรายได้มากน้อยแค่ไหน หากเปรียบเทียบกับคนที่ซื้อแฟรนไชส์คาเฟ่อเมซอนขายกาแฟแก้วละประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ บาท โดยมียอดขายเฉลี่ยต่อวัน สองร้อยห้าสิบ แก้ว และแบบไหนน่าสนใจมากกว่ากัน วันนี้เว็บไซต์ ไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์ ดอท คอม มีข้อมูลน่าสนใจมาฝากกันค่ะ ร้านกาแฟรถเข็นข้างทาง ต้นทุนกาแฟ หนึ่ง แก้ว ยี่สิบ ออนซ์ ผงกาแฟ สอง บาท น้ำตาลทราย ห้าสิบ สตางค์ นมข้นหวาน หนึ่งบาท ห้าสิบ สตางค์ นมข้นจืด หนึ่งบาท ห้าสิบ สตางค์ นมสด หนึ่งบาท ห้าสิบ สตางค์ น้ำร้อน น้ำแข็ง หนึ่ง บาท แก้ว ฝาหลอด สอง บาท รวมต้นทุนกาแฟเย็น หนึ่ง แก้วเท่ากับ สิบ บาท ขายราคาแก้วละ ยี่สิบ บาท กำไร สิบ บาท ขายราคาแก้วละ ยี่สิบห้า บาท กำไร สิบห้า บาท ขายได้ หนึ่งร้อย แก้วต่อวัน แก้วละ ยี่สิบห้า บาท เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ราคาวัตถุดิบมีขึ้นมีลงตามกลไกตลาดและราคาตามท้องตลาดในแต่ละพื้นที่ ซื้อแฟรนไชส์คาเฟ่อเมซอน ต้นทุนในการเปิดร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอน สองล้านสามแสนถึง สามล้านเจ็ดแสนบาทต่อช็อป พื้นที่ สามสิบ ตารางเมตร ค่าเช่า สองพัน ถึง สามพัน บาทต่อตารางเมตร พนักงาน สี่ถึงหก คน เมล็ดกาแฟอาราบิก้าโรบัสต้า ยอดจำหน่ายเฉลี่ยขั้นต่ำ สองร้อยห้าสิบ แก้วต่อวันต่อสาขา ต้นทุนกาแฟคาเฟ่อเมซอน หนึ่ง แก้ว ห้าสิบห้า บาท ค่าวัตถุดิบ ส่วนผสมต่างๆประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่า Royalty Fee สามเปอร์เซ็นต์ ค่า Marketing Fee สามเปอร์เซ็นต์ รวมค่าวัตถุดิบ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ บวก Royalty Fee สามเปอร์เซ็นต์ Marketing Fee สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับต้นทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อแก้ว ดังนั้นกาแฟ หนึ่ง แก้วจะมีต้นทุนสินค้ารวมเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กาแฟเย็น หนึ่ง แก้ว ห้าสิบห้า บาท ต้นทุนจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง บาทต่อแก้ว กำไรขั้นต้นเท่ากับ สามสิบสาม บาทต่อแก้ว เจ้าของร้านแฟรนไชส์ขายได้วันละ สองร้อยห้าสิบ แก้ว รายได้ต่อวัน สองร้อยห้าสิบ คูณ ห้าสิบห้า เท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รายได้ต่อเดือน หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คูณ สามสิบ วัน เท่ากับ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ต้นทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท กำไรขั้นต้นประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ลบ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน เท่ากับ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ทั้งนี้กำไรขั้นต้นของร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนยังไม่รวมต้นทุน ค่าเช่า ค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าพนักงาน สามถึงสี่ คน และค่าใช้จ่ายอื่นๆในระยะเวลาสัญญา หก ปี